ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำได้แต่กินไม่ได้ตอน ทำกับข้าวสไตล์บ้านนา วัตถุดิบในการทำยำไข่ดาวมีอะไรบ้าง มีไข่ เราใช้แค่สามฟอง เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด มีน้ำตาล มีน้ำปลา มีมะนาว พริก หอมใหญ่ แล้วก็กระเทียม จะเป็นยังไงไปดูวิธีทำกันเลย ต้องหั่นคือ หอมใหญ่ หั่นก่อน บางคนอาจจะใช้เป็นหอมแขกก็ได้นะ ประมาณนี้ประมาณสามซี่พอ ถ้าว่าอยากให้เปรี้ยวกว่านี้เดี๋ยว ลองคลุกก่อน แล้วค่อยมาเพิ่มมะนาวเอา เราใช้พริกกี่เม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแต่ถ้าใครกินเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกตามชอบไปเลย หรือว่าไม่กินเผ็ดก็ใส่สองเม็ดก็พอ หั่นพริก หั่นพริกแล้วอย่าเอามือไปขยี้ตานะ เพราะว่าจะแสบตามาก เราก็ไม่รู้ว่าพริกนี้เผ็ดหรือเปล่า แต่ส่วนตัวเราอะเป็นคนไม่กินเผ็ด แต่เราอยากลองใส่พริกเยอะๆดู งง เพราะว่าเราอะ อยากรู้ว่ามันเผ็ดแค่ไหน แล้วเราก็ใส่กระเทียมหอมใหญ่ แล้วก็พริกลงไปเลย รีไฟก่อน ใส่น้ำมันเพิ่มก่อน นะเดี๋ยวเราจะมาบีบมะนาวสามซี่ อืม บีบมะนาว แต่ว่ามันน้อยไปเราขอหั่นเพิ่มก่อน มันไม่น่าเปรี้ยว อ่า บีบมะนาว คนไป เราต้องใส่น้ำปลา น้ำปลาใส่ไปเลย พอก่อนอีกเค็ม แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลนิดเดียวไม่ชอบกินหวาน แล้วเราก็คนให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลละลายด้วยนะ เราว่ามันน่าจะยังเปรี้ยวไม่พอ เค็มเลยใส่น้ำตาลด้วย มะนาว หั่นมะนาวก่อน บีบมะนาวลงไป แล้วก็เอาเม็ดออก บีบมะนาวอีกดีกว่าไม่น่าจะเปรี้ยว บีบเลยลูกหนึ่ง ให้เปรี้ยวเลยแล้วชอบกินเปรี้ยวแล้ว ไข่ออกมาใช่ปะ แล้วเราก็เอามือเผลอเอามือเราอะ ไปนี่ เจาะไข่เปลือกไข่แตกเลยไข่เลยแตกลงไปเนี่ย นี่ก็ไข่ฟองแรกนะแม่แม่แม่กระเด็นกระเด็น ไข่ฟองแรกอาจจะเละหน่อยเพราะมือเราอะมันบอลไปเจาะปุ๊บ ไข่แตกเลย นี่รอบนี้ไข่สวย ไฟแรงไปเลยไม่ไหวแล้ว มันจะกระเด็นใส่แล้ว เติมน้ำมันเพิ่มก่อน ดาวสามฟองที่เราทำ ราดไปทั่วๆเลย อุ๊ยมีเม็ด เอาเม็ดออก ตั้งแต่หอมใหญ่และก็กระเทียม แต่ถ้าใครจะใส่ อะไรก็ได้แล้วแต่เลย น่ากินไหมทุกคน